เมื่อวันพระที่ผ่านมาเขาเวียนเทียนกัน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะไปเวียนเทียนนะ ฉันจะไปหาแม่ฉันเฉยๆ แต่พอมาถึงแม่บอกว่าคืนนี้เขามีเวียนเทียนกันนะ มาช่วยแม่พับดอกไม้เร็ว ไอ้คนมีความสามารถอย่างเรามันจะรออะไรล่ะ มันก็ต้องช่วยแม่พับดอกไม้สิ
ผมนี่ก็ชักจะน้อยลงน้อยลงทุกวัน หายไปไหนหมดเนี่ย
ส่วนดอกไม้อันนี้เราจะเอาไปให้พระเนาะ แม่ฉันเป็นคนกำสวยเนาะ แม่ฉันกำดอกไม้สวย ฉันช่วยเขาแค่พับกลีบดอกบัวอย่างเดียว ลูกพี่ลูกน้องฉันเขาขายดอกไม้อยู่ปากคลองตลาด คือเป็นรายใหญ่เลยอะ ชื่อว่าเจรส เขาเอามาให้แล้วเขาก็ไม่คิดเงินเนาะ เราก็เลยถวายพระกันไป กำสวยๆ นี่เราเอาไปถวายพระ เดี๋ยวเราไปพับดอกบัวให้ฆราวาสกันต่อ
พอพับดอกไม้เสร็จฉันก็ออกมาเดินตลาดนัด เพราะว่าวันนี้มันมีตลาดนัดพอดี ก็คือตั้งใจขับรถจากสมุทรปราการมาวันอาทิตย์นี่ก็เพราะว่าจะมาเดินตลาดนัดนี่แหละ แล้วสิ่งที่ฉันเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนก็คือเธอพม่าเยอะมากเลยอะ แต่ฉันไม่ได้ว่าอะไรเขานะ ถ้าเขามาแบบถูกต้องมาถูกกฎหมายมาทำงานมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ฉันแค่ตกใจ คือฉันอยู่นครปฐมมาตั้งแต่เกิดอะ ฉันไม่เคยเห็นพม่าเยอะขนาดนี้มาก่อนอะ เยอะขนาดที่ว่ามีของพม่าขายในตลาดนัดอะ เสร็จแล้วฉันก็มาสั่งเครปกิน พี่สาวบอกว่าร้านเนี้ยอร่อย เธอฉันก็สั่งไม่เป็นเนาะ ฉันก็เลยสั่งตามรูปนั่นแหละที่เขามีอะ แล้วฉันก็ได้อันนี้มาในราคา 45 บาท มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบซูชิอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อร่อยดีเหมือนกัน
พอตกเย็นก็ชวนกันออกไปหาอะไรกิน ไปนานจนแบบกลับมาเวียนเทียนไม่ทันน่ะ สรุปเขาเวียนกันเสร็จแล้ว ตอนฉันอยู่เยอรมนีอ่ะ ฉันคิดไว้หลากหลายเมนูมากเลยนะ ว่ามาถึงนะจะกินอันนั้นอันนู้นอันนี้ สรุปพอมาถึงมันกินไม่ได้อะเธอ แต่ละวันนะมันอิ่มมันยัดไม่ลงแล้วอะ ไอ้ที่คิดๆ ไว้อะไม่ได้กินสักอย่าง กินอะไรไปมั่งก็ไม่รู้ อิ่มก่อน